คือประชาชนเนี่ยร้องเรียนมานะครับว่าได้รับผลกระทบเพราะว่าต้องเดินทางไปรับยาโรคเรื้อรังที่โรงพยาบาลอยู่ดอนเมืองแต่ว่าไปที่สีลมเลยนะครับก็ไม่เอ่ยชื่อโรงพยาบาลแต่ว่าเดินทางไกลมากไม่ใช่ว่าเกี่ยวกับโรงพยาบาลเขาไม่ดีหรืออะไรครับแต่ว่า ด้วยเหตุผลและความจำเป็นเนี่ย ทำให้ได้รับผลกระทบจากการเดินทางนะครับแล้วก็ไปรับยาโรคเรื้อรังเนี่ยปกติเนี่ยก็จะกินต่อเนื่องรับ1เดือน2เดือน3เดือนใช่ไหมครับแต่ว่ากลายเป็นต้องมารับ15วันต้องไปโรงพยาบาลอีกแล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้ค่อนข้างกระทบกับสิทธิของพี่น้องประชาชนนะครับก็เลยทำให้วันนี้เนี่ยก็มาปรับความเข้าใจมาสอบถามปัญหากับ ก็ได้รับเกียรติจากรองเลขานะครับท่านก็มาชี้แจงนะครับว่า เกิดปัญหาอะไรขึ้นนะครับแล้วก็จะพยายามตรวจสอบนะครับโรงพยาบาลแล้วก็คลินิกปฐมภูมิให้ได้รับให้บริการประชาชนให้ดีที่สุดนะครับ
ครับข้อเรียกร้องวันนี้ทั้งหมด3ข้อใช่ไหมครับมียังไง
ครับก็คือระยะสั้นเนี่ยอยากให้แก้ไขปัญหาเรื่องของการ จ่ายยานะครับว่าอย่าคุณอย่าจ่าย7วัน15วันเลยแล้วก็ส่งเสียงไปถึงคลินิกด้วยอย่างเงี้ยประชาชนเดือดร้อนนะครับต้องมาทุก7วัน15วันเนี่ยก็ทำให้ประสบปัญหานะครับ2เนี่ยก็คือเรื่องของการ จัดหาโรงพยาบาลที่ใกล้บ้านนะครับให้กับประชาชนนะครับหรือว่าเพิ่มระบบ telemedicine อะไรครับซึ่งมาสอบถามเนี่ยสำนักเลขาก็บอกว่า ทางสปสช.เนี่ยบอกว่าจริงๆระบบมีอยู่แล้วแต่โรงพยาบาลไม่ทำกันซึ่งอันนี้ในทางปฏิบัติเราก็ทำให้มาค้นพบว่าอ๋อมันเกิดเหตุแบบนี้นะครับซึ่งไม่เหมือนในต่างจังหวัดบางพื้นที่เนี่ยพัฒนาได้ระบบ telemedicine เนี่ยได้ดีกว่านะครับก็เกิดจากแพทย์ไม่ยอมใช้โรงพยาบาลไม่ยอมใช้และระยะ ที่3ซึ่งเป็นระยะยาวนะครับก็จะพยายามไปผลักดันให้หน่วยงานในสังกัดอื่นนะครับนอกจากกรมการแพทย์นะครับก็อย่างเช่นสำนักปลัดกระทรวงกลาโหมหรือกองทัพอากาศนะครับในการเพิ่มโรงพยาบาลในกลุ่มภาคเหนือแล้วก็ขยายการรองรับ ผู้ป่วยนะครับตอนนี้เนี่ยรับได้แค่ประมาณ10,000 กว่านะครับก็อาจจะเพิ่มขึ้นแต่ว่าเข้าใจว่ากองทัพอากาศมีการทำคำของงบประมาณที่เกี่ยวข้องกับการก่อสร้างอาคารแล้วก็สถานที่การขยายมามากขึ้นนะครับก็เดี๋ยวจะลองพยายามไปพูดคุยนะครับกับทั้ง3หน่วยเพื่อ เป็นตัวกลางเชื่อมให้กับบริการพี่น้องประชาชนได้ดีที่สุดนะครับ
ครับผมแล้ววันนี้คาดหวังไหมครับว่าที่ยื่นเอกสารไป
ครับก็คาดหวังเบื้องต้นนะครับว่ามาลุยขนาดนี้แล้วเนี่ยก็หวังว่า ทางสปสช.เนี่ยจะดูแลพี่น้องประชาชนโดยการอันดับแรกเนี่ยแก้ปัญหาในระยะสั้นให้ก่อนนะครับในการเรื่องของระบบจ่ายยานะครับอันที่2เนี่ยก็คือแก้ปัญหาในเรื่องของการไม่ต้องเดินโรงพยาบาลเดินทางไกลนะครับอาจจะเช่นต้องไปเจรจากับโรงพยาบาลที่อยู่ในกรุงเทพเหนือนะครับให้สามารถที่จะรับเพิ่มเติม ประชาชนได้มากขึ้นนะครับก็พยายามจะไปพูดคุยครับ
ภาพตอนที่
ก็
ก็เอาเป็นภาพโชว์ภาพ
เมื่อคืนนี้เลยเขาจะเขีย
ครับ
เมื่อคืนนะคะ
นป้ายเอาไว้เนี่ยว่า
เขาจะเขียนใส่ว่าออกใบส่งตัววันอังคารนะคะรับ35เคสวันพฤหัสก็35เคสนะคะนั่นหมายความว่าวันจันทร์คุณเตรียมข้าวเตรียมของมารอตั้งแต่5
ครับ
ทุ่มนะคะตี 2ตี 3นี่ก็คือคิวเต็มแล้วนะคะ 35คนเนี่ยรับจำนวนเท่านี้เนี่ยมันเป็นภาพที่น่าอเนจอนาถใจไม่ควรมีใครมาต้องมารอในการรักษาพยาบาลในประเทศไทยนะคะดิฉันก็
ครับ
รับทราบมาว่ามีเคสนะคะตับ ที่เป็นเกี่ยวกับมะเร็งตับตับอักเสบขออภัยค่ะตับอักเสบ
ครับ
ระยะสุดท้ายเนี่ยมานั่งรอด้วยกลางดึกแทนที่ชาวบ้านหรือประชาชนจะได้นั่งพักผ่อนหรือนอนอยู่บ้านนะคะมันก็ไม่ควรที่จะให้คนไทยมา รับกรรมอะไรแบบนี้เพราะว่ามีการจำกัดเคสหรือว่าในเรื่องของใบส่งตัวถ้าสิทธิ์ของเรื่อง30
ครับ
บาทรักษาทุกโรคหรือแม้กระทั่งระบบในการออกแบบในการรักษาพยาบาลของคนไทยเนี่ยให้มันสะดวกสบายนะคะเข้ากับทุกคนนะคะง่ายในการเข้าถึงเนี่ยมันก็จะเป็นการดีอย่างมากนะคะ ดิฉันมีทั้งคลิปด้วยแล้วก็มีทั้งรูปด้วยนะคะขออภัยที่เป็นอาจจะเป็นสีภาพขาวดำแต่ว่าก็
ครับ ครับ ครับ
สะท้อนปัญหาของคนในบางซื่อนะคะซึ่งหนักพอสมควรนะคะได้ยินเสียงชาวบ้านนะคะมาตั้งแต่มกราคมกุมภาพันธ์แล้วก็หนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆ
ครับ ครับ
ค่ะ
หน้าสุดท้ายเดี๋ยวผมใส่ให้
ครับผม
ค่ะค่ะ
ก็วันนี้ข้อเรียกร้องของสสนี่คือ ต้องการกี่ข้อของทาง
ค่ะการอยากให้มีเรื่องระบบเนาะ รายละเอียดทั้งหมดเนี่ย3ข้อเนี่ยใส่ไปในนี้หมดแล้วนะคะแต่หลักๆย่อมใหญ่
อ่า ครับผม
ใจความเนี่ยก็คือว่าต้องแก้ไขระบบนะคะใบส่งตัวเองก็ตามเนี่ยชาวบ้านไม่ควรจะต้องมาใช้เวลาในการรอมันควรง่ายในการเข้าถึงและควรง่ายในการไหนๆเรามีเทคโนโลยีใช่ไหมคะเราปฏิรูปดิจิตอลอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้มันก็ต้องเอื้อกับคนด้วยและอย่าลืมคนเจ็บป่วยเนี่ยคนป่วยมันไม่ใช่คนป่วยคนเดียวแต่ครอบครัวทั้งครอบครัวเขาต้องมาดูแล
ครับ ครับ
ต้องมาสละเวลาสูญเสียเวลาสูญเสียกำลังใจสูญเสียกำลังกายเนี่ย
ครับ
ในการที่จะต้องดูแลผู้ป่วยคนหนึ่งคนหนึ่งในบ้านเนี่ยนะคะนี่ก็ไม่ใช่แค่ป่วยคนเดียวนะคะหมายถึงป่วยแล้วก็ต้องอุ้มชูกันทั้งครอบครัวค่ะ
ครับ ครับ ครับผม
ค่ะ
โอเคครับ
แต่สิ่งที่เรา
ก็คาดหวังไหมครับกับการที่ยื่นในวันนี้
ค่ะ วันนี้ก็หวังว่านะคะทางสปสช.เนี่ยก็จะแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องคนบางซื่อคนดุสิตโดยเร็วโดยไวที่สุดเพราะว่าเราเองก็นะคะมากับท่านสสดอนเมืองด้วยนะคะพรรคประชาชนทั้งคู่แล้วก็สะท้อนปัญหาให้เห็นนี่คือพื้นที่ของกรุงเทพเหนือนะคะบางซื่อดอนเมืองนะคะก็เป็นพื้นที่ของกรุงเทพเหนือ
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งในกรุงเทพมหานครเราเองก็อยากจะให้สิทธิสวัสดิการของคนเนี่ยเข้าถึงได้ง่ายด้วยนะคะนี่ค่ะก็การเรียกร้องไปนะคะมีรายละเอียดหรือรหัสคลินิกต่างๆเองก็ตามนะคะหรือว่าทางนี้เดี๋ยวเราส่งให้สำนัก
ครับ ครับครับ
ข่าวเราอาศัยอยู่ในกรุงเทพมหานครก็หรือว่าจะที่ไหนของประเทศไทยที่เราเป็นประชาชนผู้เสียภาษีเราก็ควรที่จะได้รับสิทธิ์ในการเข้าถึงการรักษาพยาบาลอย่างทั่วถึงนะคะดิฉันเน้นย้ำด้วยว่าต้องสะดวกนะคะไม่ควรมีใครมาต้องแบกรับภาระไม่ควรมีใครเอาสิทธิ์มาเป็นตัวประกันในการตกยุงรอถึงตั้งแต่กลางคืนนะคะ
อยู่ ครับ
จะเยอะพอสมควรนะคะค่ะบางซื่อค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะก็เมื่อวานนี้ทีมงานน่าจะได้